พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เล่นเป็น part ที่สองหรืออัดคลิปเป็นครั้งที่สองนะครับ <coughs> เสลดติดคอนิดหน่อยครับ ดินเยอะจริงๆ ผมไปตัดไม้ทำไมมันได้ดิน ช่างเป็นอะไรที่แปลกประหลาดเหลือเกิน เอาละทอดผมหายไปไหน สงสัยไปเดินปักหมด เดี๋ยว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  ฐานในตัวก็มีไม่เอา ต้องการอยู่ในนี้ มีเป็นกระตกกระตก หาเอามาใช้บ้าง อยากเก็บไว้ เราต้องเอามาใช้ กล่องครับแถวนี้มันหายไปไหนวะ ไม่มีกล่องครับ ครับเองก็ได้วะ ปฏิโทษโทษถังกระมังแตก ได้แล้ว เรามีโทษอยู่สี่สิบอัน แล้วเราจะไปไหนกันต่อดี ใน part นี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดี เจ้าลาสุดที่รัก เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดผมดีกว่า พาไปดูตลาดผมดีกว่า เราจะมาขับเรือกันไปดูตลาด ถึงแล้วถึงตลาดแล้ว ตลาดผมอยู่นี่ ปลุบปลุบตลาดโรงอาหารห้องเช่าธนาคาร ห้องประชุม ผมสร้างเองหมดเลยนะ <coughs> สวัสดี เจ้าธนาคารเจ้าโรงอาหาร เจ้าโรงอาหารมีอะไรกินบ้าง มี ซุปเห็ด ซุปมัน โอ้ ไม่ใช่ซุปมันสิ น้องนุ่นเขียนผิดหรือเปล่า อะไรวะไอ้นี่เขาเรียกว่า อะไรนะ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร อะไรนะ ชื่อว่าอะไรวะ อันนี้ผมก็ปลูกไว้นะ อันนี้ขวดเวลไปแลกกับ เอ็น พี ซี มา เจ้า เอ็น พี ซี จอ มันน่าจะเป็น ผมเรียกมันว่ามัน มันอะไรกัน เจ้า เอ็น พี ซี ข้าอุตส่าห์ไปพาเจ้ามา เจ้าดูแลรักษาวัวของข้าให้ดีนะ คุณแม่สุดสวย ทุย สวยตายแล้วนะ สวัสดีตลาดทั้งหลาย ผมยินดีอย่างยิ่งที่คุณมาทำงานให้ผม ผมอุตส่าห์พาคุณมา สุดยอดมาก นี่คือ ห้องเช่า ทุย ห้องเช่าห้องนอน ไปกันเถอะผมพาทัวร์เสร็จแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกัน โอ้เราไปเราเราไป โอ้หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะนอนกันนะครับ เราจะมานอนกัน ปัญญาอ่อนละเว้ย โอ้ย มี มีเสียงรบกวนอีกแล้ว ไม่ชอบเลย แนะแนะแนะ มีเสียงรบกวนอีกแล้ว ไปแล้วครับ เราจะไปทัวร์กัน เราจะไปไหนกันดี เจ้าไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง เจ้าไก่ออกไข่วันละฟอง ทุย ร้องเพลงปัญญาอ่อนวะ ไปเที่ยวกันนะครับ เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านนะครับ เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหลังนึง เราต้องไปทางนู้น เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านใหญ่กันนะครับ หมู่บ้านของผมมันหมู่บ้านเล็กนิดเดียว ผมต้องการไปเที่ยวหมู่บ้านที่ใหญ่ ใหญ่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 เลยนะครับ เราต้องการไปเที่ยวหมู่บ้านที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม้แถวนี้ก็เยอะดีนะ แต่ขี้เกียจมากตัด อยู่ไหนนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ทำไมดอกไม้แถวนี้มันเยอะจังเนี่ย ทำไมแถวบ้านของฉันทำไมมันไม่มีเลย บดีเจ้าวัว ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้าเนาะ เดิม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 ไปไหนวะ หมู่บ้านอยู่ไหนวะ ที่จริงมันอยู่ใกล้นิดเดียวไม่ใช่เหรอ ไม่ได้มานานเนี่ยจำไม่ได้ หมู่บ้านของข้าอยู่ไหน หมู่บ้านของข้าอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี แผนที่ แผนที่ชั่ว ไอแผนที่ชั่ว ข้าต้องการกลับ ไป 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 ฮี่กบกบฮี่กบกบมันไม่ใช่ม้านี่หว่า เจ้าล่ะ จะวิ่งมันเร็วกว่านี้ได้ไหม ถ้าเจ้าไม่วิ่งมันเร็วกว่านี้ข้าจะฆ่าเจ้า ใส่แกงหน่อไม้เลย ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ข้าอุตส่าห์พาเจ้ามา แล้วไงวะ เดี๋ยวเจ้าตบ เดี๋ยวข้าตบเจ้าปิ้นเลย งั้นเหรอ งั้นข้าทิ้งแกลงไว้นี่แหละ อ้าว กินหญ้าต่อแล้ว เดี๋ยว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 บัดเหนียวเลย ทุย เล่นไปทั่ววะ เวลาเป็นการเป็นงาน อืม ลาจ๋า เจ้าสนใจไปทำงานกับข้าไหม จุ๊บจุ๊บ ไป เจ้าไปกับข้าซะดีกว่านะ ข้าไม่อยากทำให้เจ้าเจ็บตัว เจ้าไปกับข้าซะดีกว่านะ มา เจ้าทำงานกับข้าดีกว่า ทำทะลำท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 ะลำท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 ำ มาเจ้าตามมาเลยเจ้าลาโง่ เจ้าลาโง่เจ้าตามข้ามาเลย มาตามข้ามา ข้าไม่อยากให้เจ้าเจ็บตัว เจ้าตามข้ามาซะดีกว่านะ ไม่งั้นถ้าเจ้าไม่ตามข้ามาเจ้าจะกลายเป็นส้มหน่อไม้ กลายเป็นแกงส้มหน่อไม้ ข้าจะเอาเจ้าไปสับเป็นชิ้นๆ จะมาเอาข้าซะดีกว่าข้าจะเอาเจ้าไปทำงาน งานไม่หนักแถมได้ตังค์ด้วยทุย ข้าไม่ให้ตังค์เจ้าหรอกเพราะเจ้าใช้เงินไม่เป็น เจ้ามา มาเลยมาเลย ข้าต้องการเจ้า เจ้าลาโง่ เจ้าลาโง่เจ้าไปแบกถุงเกลือให้ข้าเดี๋ยวนี้ ข้าต้องการขนเกลือข้ามประเทศ ถ้าเจ้าไม่ตามมา เจ้าจะเจอข้า สับเจ้าเป็นชิ้นๆใส่แกงหน่อไม้ ไป ไปแจกให้หมากิน นะ เจ้าไม่มาอีก เนี่ยตบคว่ำเลยนะเนี่ย เอ่อ นี่ เชือกนี่ผมไม่รู้ครับยังไงนะ เชือกนี่ผมไม่รู้มันครับยังไง ผมก็เลย แอบโกงนิดๆ แค่เชือกนะ คง คงเข้าใจนะ ว่าผมแอบโกงแค่เชือก เจ้าจะไปไหนเจ้าลาโง่ เจ้ากลับมานี่ ช่างดิ เจ้าไป ข้าต้องการให้เจ้าใส่อาน เจ้าจะได้มาทำงานกับพวกข้า อันนี้ผมไปแลกกับ เอ็น พี ซี มานะ หรือไม่ได้โกงเลยสักนิดนะครับ ผมไปแลกมานะครับ เจ้ารักข้าหรือยัง เจ้าเป็นเพื่อนข้าหรือยัง เจ้ารักข้าหรือยัง ข้าเป็นนายของเจ้าเนาะ อ๋อ สนิทกันแล้ว ข้าใส่อันนี้เจ้าแล้วเนาะ มานี่เลย ไปเจ้าลาโง่ อืม เฮ้ย ฟาบฟาบไอเอ็ดเดอร์แมน เอ็ดเดอร์แมนนี่แง่เลยเสียงนี้ ไม่ เกลียดมึงไอเอ็ดเดอร์แมน นะกูเห็นมึงละ มึงมานี่มึงมานี่ จะขโมยดอกบล็อกดินกูอีก มึงมานี่ ไม่จริงลงมา ลงมา เป็นไงล่ะไอ้สัส ลงมาดิ ลงมาเลย ลงมาในน้ำดิ โอ้ นึกว่าเก่งนี่หว่า ลงมา
ไม่เล็กนะ
ลงมา ลงมา
อะไร
เออเจอต่อยวะ สวัสดีครับคุณนุ่น คุณจะเล่นกับผมไหม
อ๋อ พอดีว่า ยังไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะคะ
อู้ มาเล่นกันเถอะ
พอดี
เดี๋ยวผมจะให้คุณเล่นด้วยนะผม คลิปนี้ผมก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ